ตามหาแม่น้ำสองสีนะครับนี่ อันนี้เป็นน้ำงึมเนาะโอ้เป็นตาย้านเนี่ย น้ำงึมน้ำงึมตะลิง ไม่ได้เห็นแบบนี้โดนแล้วตะลิงแบบธรรมชาติ นี่นะครับ โอ้ อันนี้เป็นน้ำงึมนะครับอ๋อนี่ปากน้ำงึมอยู่นี่
นู่นค่ะตรงไปอีกค่ะตรงไปวัดเลยค่ะ
ใกล้ๆละ ครับ จ้า <laughs> เอาเพิ่นกินข้าวนึกว่าเล่นไพ่ <laughs> เล่นไพ่ กินข้าวเที่ยง อ๋อนี่ใกล้ๆจะเห็นปากแม่น้ำงึมแล้วนะครับนี่
ว่ายน้ำกับคนใส
นี่ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดจอมเพชรบ้านหนองกุ้งนะครับ นี่โอ้มีบุญได้มาเห็นฝั่งนี้ สาธุนะครับนี่ อันนี้แม่น้ำงึมนะครับนี่แม่น้ำงึม
สามสาย
มีต้นไม้ใหญ่หลาย กกสำสาต้นจามจุรี ก็ช่วยยึดตลิ่งยึดดินไว้ โอ้ถนนนี่ก็สุดยอด
ไม่ได้ถึงบ้านสมัยก่อนเลย
ถนนสุดยอดเลย
บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่หาไม่ได้แล้วนะ
โอ้นี่ก็มีศาลาดีนั่งเล่น อ๋อมาสุดตรงนี้จะเป็นวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นวัดสาธุ มี
ไปจอดลานที่คนนอนคนนั่งเลยค่ะพี่นู่นเลยค่ะ
อ่ะถึงแล้วนะครับ ปากสาธุได้มาเห็นแล้วพี่น้องโอ้ปากเงิม นี่แม่น้ำสองสี
ในตีชัดไหมคะ
สาธุสาธุโอ้เป็นบุญหลายได้มาเห็นพี่น้องเอ๋ยเอ้าแอดมินโอละหนอสทโอนะครับอยู่ที่เมืองปากงึมจ้าสปป.ลาวนะครับ สาธุได้มาเห็น นี่ เราอยู่ที่ปากแม่น้ำงึมนะครับนี่ปากงึมเนาะฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นบ้านหนองกุ้ง นะครับอำเภอพลพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะบ้านเราเองเนาะ สาธุไหว้ปู่ สาให้ลูก เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสาธุสาธุ โอ้พระนางเรือล่ม นี่นะครับนี่จะเห็น มองด้วยสายตานี่เห็นชัดอยู่ว่าเป็นสองสีเลยนะครับ น้ำในนี่จะใสเนี่ยจากหน่อยเนาะบ่ขุ่นแต่ว่าน้ำโขงนี่จะสีขุ่น นี่นะครับที่เห็นทางโน้น ค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวพาชมหลายๆมุมนะครับ ที่ปากงึมนะฮะตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดคือกันเนาะฝั่งพุ่นก็เป็นวัดจอมเพชรของบ้านหนองกุ้งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นวัดคือกัน เราอยู่ที่ปากงึมนะครับ เมืองปากงึมสปป.ลาวจ้านะครับ บ้านปากงึมบ้านปากงึมสาธุ สาธุบ่ นี่จะเห็นแม่น้ำเป็นสองสี โอ้ตอนนี้จะเป็นวัด วัดสว่างศรีบุญเรืองนะครับ เอา เดี๋ยว ชมทางนี้ก่อน เมืองแม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสีแม่น้ำสองสีสาวผู้ดีสองฝั่งทาสฝรั่งกลางน้ำนะครับนี่จะเป็นคำพูด คำสร้อยคำขวัญ สมัยก่อนนะครับ โอ้เพิ่นมีศาลาเพิ่นนั่งเล่นดี ปากงึมปากงึม ว้าวเท่มากเลย เราอยู่ที่ปากงึมมาตำนานแม่น้ำสองสีนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่ปากงึมจากสปป.ลาวนะครับ ในบ้านปากงึม มามื้อนี้มาเลาะไก่จ้าเป็นบุญได้มาเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องธรรมดาเขายืนเมืองแต่ฝั่งพูนตอนนี้เขาอยู่ฝั่งลาวนะครับนี่อยู่ปากงึมนะพี่น้องเนาะนี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นวัดจอมเพชรของบ้านหนองกุ้งนะครับตำบลกุดบงอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองปากงึมนะครับบ้านปากงึมอยู่นี่นะครับนี่ จะเห็นเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ แม่น้ำงึมก็จะใสหน่อยนะครับแม่น้ำโขงก็จะสีขุ่นสีปูนนะครับนี่ สาธุสาธุบ่คือบ่ฝันว่าจะได้มายืนอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดจอมเพชรนะครับฝั่งโน้น วัดจอมเพชรบ้านหนองกุ้ง อ๋อมีอยู่เดี๋ยวซื้อให้ อ่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเอาชมตรงนี้ต่ออีกหน่อยอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านหนองกุ้งนะครับเนี่ย นี่บ้านปากเงิม
นะ
เราจะเห็นวัดจอมเพชร วัดมัชฌิมาวาส อ๋อนี่เราเจอที่นั่งแล้ว เจอที่นั่งกินข้าวแล้วเอาหิวข้าว <laughs> ฮึบ เออ จ้าโอ้วันนี้มองนางดี จ้าโอ้มีอาหารตามสั่งบ่จ้า อ๋อโอเคเลยครับหิวข้าวพอดีจ้า
สั่งเรียบร้อย นั่งเลย
ครับโอ้บรรยากาศดีนี่มา ฝั่งตรงข้ามก็เป็น
ใส่บ่ได้เลย
นี่บ้านหนองกุ้งนะครับนี่ตัวนี้ปากงึม โอ้โหสุดยอดมากเลย เป็นบุญที่ได้มาถึงนะเป็นบุญที่ได้มาถึงได้มาเห็นนะครับเมืองปากงึมสปป.ลาวนะครับ สาธุสาธุ
โอ้ย
จ้า เอ ตรงนั้นจะเป็นวัดจอมเพชรนะครับวัดจอมเพชรตรงโน้น วัดจอมเพชรบ้านหนองกุ้ง ก็จะเห็น น้ำสองสีนะครับที่ปากงึมนะครับนี่ เมืองปากงึม นะแล้วทีนี้แม่น้ำนี่อยู่ กลางแม่น้ำโขงนะครับนี่ก็จะเป็นใสๆครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีขุ่นครึ่งหนึ่งเนาะนี่พอน้ำจากปากงึมออกมานี่ครับแล้วก็จะไหลไปทางเมืองกาญ นี่
โอ้
เราอยู่ที่เมืองปากงึมนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพุทธอุทยานตรงโน้นนะครับ
วัดกาย เหรอคะ
นี่ ตรงนั้นจะเป็นบ้านน้ำเปของเมืองไทย
เอาละ
โอ้ทางนี้สวยก็ปลูกต้นไม้เป็นริ้ว เป็นทิวสวย
สวยนะ
สวยสวย
แต่เขาแค่ไม่รู้จักว่าจะทำมันเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวเลยแต่สวยค่ะ
ใช่ ตอนนี้มันก็จะไกล
เวลามาหน้ามันออกเนี่ยหน้าแล้งอะค่ะ แล้วก็มีซ้าย ยังไม่ถึงเจดีย์นั่นแหละ
อันนี้เป็นร้านค้าอยู่ในวัดสินสร้อยนะครับ อยู่เมืองปากงึมนะครับ มาอ่ะ มารออยู่เมืองปากงึมแต่เพิ่นพามาไหว้ไอ้พระธาตุ พระเจดีย์ของ
โอ้ย
นี่นะครับ ว่าเพิ่นสร้างธาตุหลวงแล้วเรากับเพิ่นว่าสร้างเจดีย์สร้างวัดอยู่นี่
เอา พี่ พี่
นะครับ
ตะกี้นี่ให้ไปแล้ว อันนี้อัน140เป็น150ไงใช่ไหม
กับติบข้าวสวยๆ
ใช่ไหมล่ะ
จะเป็นพระเจดีย์ของพระชัยเชษฐานะครับ สาธุ อันนี้ก็ อายุหลายร้อยปีแต่ว่าบูรณะแล้วนะครับ จะเป็นพระเจดีย์ สถูปเนาะ เจดีย์และสถูปอ่ะ วัดสินสร้อยนะครับ นี่โอ้สาธุ อยู่เมืองปากงึมนะครับ เป็นบุญได้มาเห็นลูกหลาน มากราบเด้อสาธุเด้อจ้ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านน้ำเปจ้า บ้านน้ำเป รัตนวาปี สาธุนะครับ สาธุ สาธุนี่ มาถึงแล้วนะไร่ภูตะเวน
เข้าซ้ายนี่แหละ เขาไม่ได้เปิดประตู
อ๋อ อ๋อ
จะได้เดินเข้าเนี่ย
เขาไปใช้เองที่
นี่อ๋อไร่ภูตะเวนในตำนาน
วันจนได้อะไรแบบ ทีนี้หลังจากนั้นมานักธุรกิจใหญ่ๆลาวเนี่ยเลียนแบบเปิดกันเต็มไปหมดเลยค่ะลงทุนกันเต็มไปหมด
เดี๋ยวจะเข้าไปไร่ภูตะเวนนะครับ
เนี่ยตั้งแต่โลโก้ตั้งเก็บไว้ตั้งแต่
ไร่ภูตะเวนในตำนาน
กีบแต่ละกีบของโลโก้ว่าคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยทางเข้ามี สมบัติ
อ๋อ
นี่เวลารถมาก็เอาน้ำใส่เพื่อล้างล้อรถ
อ๋อล้างล้อก่อนเนาะโอ้โห <laughs> ลงลึกนะเนี่ย
ไม่ล้างค่ะที่มันน้ำมันเยอะ
นะครับ
ฝนมันตกไง
แต่ว่ารู้สึก
ปกติเขาไม่ได้น้ำขังขนาดนี้
นี่โอ้
เวลาปล่อยน้ำเข้าอะค่ะ
นี่ ก็เห็นร่องรอยของสวนโอ้ทำสวยนะน่ารัก
อ้าวโหเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูแล้วจะตกใจ
อันนี้ ครับ
เห็นไหมเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนมาเที่ยวเยอะมากอ่ะ
นี่จอดเลยค่ะ
ไร่ภูตะเวนนี่นะครับ
ไปพุ่นก็เนาะไปหาเนี่ยก็เนาะ
ฮะ
ไปหาผู้เมียเนาะ
หาอะไรนะ
หาคนที่อยู่นี่หนะ
ไม่เป็นไรเดินได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาโทรบอก
เอา เอา
เขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อยู่คืออยู่บนน่ะคืออยู่ที่นี่อยู่
อืมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดิน
จอดนี้ซะนะเนาะในเราก็ต้องเดินเนี่ยเนาะ
อ่าค่ะ ใช่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินค่ะค่ะ
จอดนี่เนาะ จอดนี่พอดีแม่นั่นแหละ
ภายในไร่ภูตะเวนนะครับ จะอยู่ที่ ทางบ้านปากงึมนะครับทางบ้าน มาเราอยู่ในไร่ภูตะเวนจ้ะไร่ภูตะเวนในตำนานนะครับ เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคนหลายหลายนะมาท่องเที่ยวมาดูงานที่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานแห่งแรกของสปป.ลาวนะครับที่ได้ยินข้อมูลมานะครับตอนนี้ก็ มีหลาย ๆ ที่ทำแล้วเนาะนะครับ มีหลาย ๆ ที่เฮ็ดตาม กะ ตรงนี้ก็เลยปล่อย ปิดไปช่วงหนึ่งนะครับ ปิดไปช่วงหนึ่งจ้ะแต่ก็มีคนดูแลอยู่นะครับ เห็นร่องรอยถึงความรุ่งเรืองสมัยก่อน <laughs> นี่นะครับก็เป็นจุดเช็คอินต่างๆนะครับนี่ บริเวณกว้างขวางนะครับอาจจะเดินไม่รอบ เก็บบรรยากาศเป็นที่ระลึกไว้หน่อย นี่ภูตะเวน ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ครับนี่ มองไกลๆนั้นเห็นมีรถกอล์ฟตรงนู้น นี่ตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ โอ้ยังมีรถโดยสารนะครับ ปากซันเวียงจันทน์ ตามรถบรรทุก
สอนลาว เนี่ยสอนลาวเรา
อ่า
ถ้ามาสอนลาวต้องนั่งต้องได้นะ โยก
<laughs> บรรยากาศได้เลย นี่เออ
อ๋อคือเป็นคือไลฟ์สดเหรอคะ
<laughs> โยกโยกโยก <laughs> อัดคลิปไว้อ่ะ
ผมก็ไลฟ์สดจะอยู่
หืมไม่ได้ไม่มีสัญญาณ เนี่ย ว้าว
เราจะต้องอนุรักษ์ไว้ไหมคะ
เออ
นี่ขนาดถนนขนส่งหลัก
ไม่อนุรักษ์ไว้ไม่ให้ทำอะไรหรอก เออ อ๋อเพราะว่าเจมาเมื่อ30 ปีมันก็เป็นอย่างเงี้ย มา10 ปีค่ะเจมา
นี่น้องๆนักเรียน